ทีนี้จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคล อันนี้จะ ต้องจดทะเบียนตามกฎหมายไทยและมีจุดทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทขึ้นไป ในส่วนของนิติบุคคล ถ้าเป็น ห้างหุ้นส่วนก็ก็จะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการถ้าเป็นบริษัทจำกัด ก็จะเป็นกรรมการนะครับ หรือถ้าเป็นนิติบุคคลในลักษณะอื่น ก็จะเป็นคณะผู้บริหารไม่ว่าจะอยู่ในรูปของคณะกรรมการกำกับหรือว่าอะไรทั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของคณะผู้บริหาร ก็จะมี กลุ่มเหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งคน นะที่มีคุณสมบัติ เป็นผู้ตรวจสอบ เอกชนที่เป็นบุคคลธรรมดานั่นก็คือจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพมีประสบการณ์ทำงานผ่านการฝึกอบรมและก็ผ่านการสอบนะครับหนึ่งคน ของ หุ้นส่วนผู้จัดการกรรมการหรือสมาชิกในคณะผู้บริหาร นอกจาก ในส่วนนี้จะต้องมีคนหนึ่งที่ ผ่านนะครับ การฝึกอบรมการตรวจสอบแล้วก็จะต้องมีผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นบุคคลธรรมดาก็คือ พวกนี้ ที่มีคุณสมบัติอย่างนี้และขึ้นทะเบียนแล้วนะครับก็ต้องมา มีอยู่ในสังกัดนะครับตามจำนวนที่กำหนดตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับ ขึ้นมาว่าจะต้องมี อย่างน้อยเท่าไหร่ และสุดท้ายเพื่อที่จะ ให้เห็นว่าผลงานการตรวจสอบของนิติบุคคลนี้ได้มาตรฐานนะครับโดยที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรม กรมโรงงานอุตสาหกรรมไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งไล่ follow ตามการทำงานของแต่ละ ผู้ตรวจสอบเอกชนนะครับก็จะใช้วิธีว่า ให้ผู้ตรวจสอบเอกชนนั้นจะต้องผ่านการรับรองมาตรฐานการเป็นหน่วยตรวจสอบหรือรับรอง นะครับ ก็คือ มาตรฐานมอก ไอ เอส โอ ของการรับรอง ในขอบข่ายด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยสารเคมีไฟฟ้าพลังงานเครื่องกลโยธาหรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรม นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อกำหนดของผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลซึ่ง อาจจะ ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรานักนะครับก็แต่ว่าเกี่ยวก็คือว่า เราก็อาจจะ มีบทบาทในฐานะที่เป็น ผู้ตรวจสอบเอกชนเป็นบุคคลธรรมดาหรือเราอาจจะไปสังกัดนะครับเป็นผู้ตรวจสอบเอกชน ของผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับดังนั้นการที่ เราไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ในในลักษณะของผู้ตรวจสอบเอกชนนี้อาจจะไปในฐานะที่เราตรวจสอบแล้วเราเซ็นเองในฐานะผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นบุคคลธรรมดา หรือเราเซ็นแล้วก็ เสนอนะครับให้นิติบุคคลนี้เซ็นกำกับอีกทีหนึ่งในฐานะ ว่านิติบุคคลเขาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลก็ได้ ซึ่ง มันก็จะต้องมีการแบ่ง ขอบเขต การทำงานว่าในขนาดไหนสามารถที่จะให้ผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นบุคคลธรรมดาดำเนินการได้ แล้วก็ขนาดไหนจึงจะให้ผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลดำเนินการนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จะต้องมี ข้อกำหนด ที่มีความชัดเจนต่อไปนะครับอันนี้ ก็จะมีการกำหนดต่อนะครับดังนั้นถ้า เพื่อนสมาชิกหรือว่าท่านผู้สนใจท่านใดที่มีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังมีข้อกำหนดที่ยัง ไม่ ไม่ชัดเจนนักนะครับก็มีความเห็นหนึ่งนะครับในในสภาวิศวกรเองก็มี บางท่านที่ก็เห็นในแนวคิดนี้ก็คือว่าควรจะเน้นไปที่ ผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลเพราะมีความเป็นมาตรฐานหนึ่งมีความเป็นมาตรฐานกว่า สองมีจำนวนไม่มากนะครับ ทางราชการสามารถที่จะควบคุมดูแลได้ง่ายแล้วก็ ผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นนิติบุคคลนี้เขาก็จะไปดูแลผู้ตรวจสอบเอกชนที่เป็นบุคคลธรรมดาภายใต้การ กำกับของเขาต่อไปนะครับ ก็จะให้ความสำคัญกับส่วนที่เป็น นิติบุคคลค่อนข้างมากนะครับแต่ว่า ก็ยังมีคนที่คิดว่าสำหรับโรงงานขนาดเล็กนะครับโรงงานทั้งหมดที่กล่าวถึงว่าเฉพาะโรงงานจำพวกที่สาม มีประมาณ ห้าหก หมื่นโรงนะครับก็จะมีโรงงานขนาดเล็กๆเป็นจำนวนมากนะครับ จะมีโรงงานขนาดใหญ่ สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้น โรงงานเล็กๆจำนวนมากถ้าจำเป็นที่จะต้องให้มีการตรวจสอบโดยผู้ตรวจสอบเอกชนก็อาจจะใช้ เอกชนที่ผู้ตรวจสอบเอกชน ที่เป็นบุคคลธรรมดาได้ นะครับอันนี้ก็จะมีสองแนวคิดที่จะนำเสนอแต่ว่าข้อกำหนดจริงๆตอนนี้ยังไม่ออกมานะครับเมื่อยังไม่ออกมา ก็ เหมือนมีลักษณะที่ยังเปิดกว้างนะครับ ว่าสามารถดำเนินการได้ทั้งสองส่วน อันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับว่าผู้ตรวจสอบเอกชนก็จะต้องได้รับอนุญาตนะครับ ซึ่งกฎกระทรวง ก็ได้มีการยกร่างกฎกระทรวงขึ้นมาเรื่องของการขออนุญาตทั้งในเรื่องของ การขออนุญาต ในฐานะผู้ตรวจสอบเอกชนในฐานะบุคคลธรรมดากับในฐานะนิติบุคคลนะ ยื่นยังไงนะขั้นตอน เป็นอย่างไรนะครับซึ่ง ก็จะ มีการได้ทำ แนวคิด concept พื้นฐานนะครับเป็น draft เอาไว้ออกมาในรูปของตัวแผนผังนะครับไม่ไม่ไม่ทราบพอมองเห็นไหมนะตาม กล้องเนี้ย นะครับโดยสังเขปก็จะจะออกแบบมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งขั้นตอนสำหรับบุคคลธรรมดาก็จะยาวส่วนขั้นตอนของ นิติบุคคลก็สั้นก็คือตัดขั้นตอนแรกก็เรื่องของการฝึกอบรมออกนะฮะ ใบอนุญาตก็จะมีสามปีกฎกระทรวงก็จะต้องพูดถึงเรื่องของการ ต่ออายุใบอนุญาต นะว่าจะทำอะไรยังไงแล้วก็ ถ้าใบอนุญาต ชำรุดสูญหายก็จะออกใบแทนยังไงนะครับอันนี้ก็จะจะออกเป็นกฎกระทรวงซึ่งได้ได้กรอบแนวคิดแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องออกเป็นกฎกระทรวงก็คือเรื่องของ อัตราค่าตรวจสอบ นะครับ ว่า อัตราค่าตรวจสอบนี้ จะ อิงตามอะไรนะครับ อิงตามขนาดโรงงานอิงตามจำนวน อิงตามขนาดโรงงานก็คือดูที่ตัวของเนื้องาน นะครับ หรือจะอิงตามตัว Input นะครับก็คือเราใช้ man day กี่ man day ในการเข้าไปตรวจนะครับ ควรจะ คิดอัตราค่าตรวจสอบเท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็ กรอบยังไม่ยังไม่ ยังไม่ได้ตัดสินชัดเจนนะครับว่าตกลงเป็นยังไงนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะมีข้อเสนอแนะนะครับข้อคิดเห็นประกอบการออกกฎกระทรวงในเรื่องของอัตราค่าตรวจสอบ ทั้งในแง่ของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ทั้งหมด นะในเบื้องต้นของเรื่องของการ ทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบเอกชน ของ วิศวกรเราซึ่งรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้ได้รับใบอนุญาต นะ